สวัสดีครับ อยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ มื้อนี้อยู่กับสวนองุ่นคือเก่าครับ ผมก็สิมาตอบคำถามให้พี่น้องหลายคนนะครับ ที่ถามผมมาว่าในช่วงองุ่นที่เขาออกลูกแล้วประมาณนี้ครับ ออกลูกที่มีลูกแล้วใกล้จะสุกแล้ว หรือว่ากำลังเริ่มออกลูกนะครับ เพิ่นว่ายอดมันคือบ่เดิน ยอดองุ่นบ่เดิน บ่เดินครับ องุ่นสิบ่ ถ้าสมมุติว่าลูกเขาออกแล้วเขาเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ เปลี่ยนสูตรปุ๋ย ยอดเขาสิบ่เดินครับ เขาสิไปเลี้ยง ส่งสารอาหารไปเลี้ยงลูกครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องไปกังวลว่ายอดมันสิเดินบ่เดิน เฮาบ่ต้องให้เขาเดินอยู่แล้วครับ แล้วทีนี้มีดต่อไปเฮาสิพุน หลังจากเฮาตัดองุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาสะสมอาหารเนี่ย เฮาก็สิพุนต่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าหน้าฝนนะครับ พี่น้อง ยอดเขาอาจสิเดิน เพราะว่าสารอาหารมันหลายนะครับ แล้วทีนี้เฮาต้องพ่นสารหยุดยอดก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ครับพี่น้องบ่ต้องหยุดยอดยาก ถ้าผมตัดองุ่นเบิดแล้วเนี่ย ผมสิสะสมอาหารเนี่ย ผมบ่ต้องพ่นสารหยุดยอด หรือว่าสารแพคโคนี่แหละครับ หยุดให้เขาหยุดยอด แล้วก็เพลี้ยไฟลงนะครับ ยิ่งดีครับพี่น้อง ถ้าเพลี้ยไฟลงยอดแบบนี้เด้อ นี่ครับ นี่ครับ ขิงงิกงิกงิกแบบนี้ครับ ไหม้แบบนี้มีแต่เพลี้ยไฟทั้งนั้นแหละครับ ลงยอด อันนี้ปล่อยได้เลยพี่น้อง บ่ต้องมีการหยุดยอด เพื่อที่สิให้เฮาฉีดยา บ่ต้องให้พ่นสารหยุดยอดยากนะครับ เฮาสำบายใจได้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ผมแฮ่งมักครับ บ่ต้องไปพ่นยาพ่นปุ๋ยยาก ให้มันหยุดยอดนะครับ เพลี้ยไฟลงเนี่ย ถือว่าเป็นการหยุดยอดให้เฮาอย่างหนึ่งนะครับ มันดีครับ ทีนี้ผมก็สิบอกว่าการพุนองุ่นมีดต่อไปเนี่ย เฮาบ่ต้องไปห่วงว่ายอดมันสิบ่เดินนะครับ เวลานั้นมันก็แตกมาใหม่คือเก่าครับ เวลาเฮาพุนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สบายใจได้ครับ บ่ต้องไปห่วง <coughs> ก็ตอบคำถามให้พี่น้องประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นถามมา ผมก็ตอบไปแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็สิเลยมาเฮ็ดคลิปอธิบายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าตอนองุ่นเฮาเป็นลูกแบบนี้ ยอดองุ่นเฮาคือบ่เดิน เพิ่นว่า มันบ่เดินหรอกครับ เพราะว่าเขาส่งสารอาหารไปเลี้ยงลูกนะครับ แล้วอีกอย่างปุ๋ยของเฮาที่ใส่ทางดินเนี่ยนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ทางดินเนี่ย เขาไปกดตัวหลังสูงนะครับ เฮ็ดให้บำรุง หน่วยเขานะครับ ยอดก็สิบ่เดิน เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สูตรตัวหน้าสูงนะครับ ตัวหน้าสูงไนโตรเจนสูงเนี่ยเป็นการเร่งยอดนะครับ แต่องุ่นเฮาเป็นหน่วยจังซี่แล้วเฮาต้องใส่สูตรตัวหลังสูง เพื่อที่ให้เขามีความหวาน แล้วก็เพิ่มไอ้รสชาตินะครับ แล้วก็เนื้อขององุ่นนะครับ หรือว่าเนื้อผลไม้ของเฮาเนี่ยแหละครับสิได้ใหญ่ไวๆนะครับ เขาสิไปบำรุงประมาณนี้ครับพี่น้อง ตอบคำถามให้แล้วเด้อครับ บ่ต้องห่วงว่ายอดองุ่นเฮาสิบ่เดินนะครับ ถ้าพุ้นรอบหน้าก็เดินคือเก่านะครับเฮาก็ต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยสะสมอาหารให้เขา แล้วก็มาเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง หายข้อสงสัยยังนะครับ ถ้าองุ่นเขาเป็นลูกนะครับ ใส่ปุ๋ยตัวหลังสูง เพื่อบำรุงให้เขาหน่วยใหญ่นะครับ มีความหวานยอดกะสิบ่เดินแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจไว้ครับ ขอบคุณครับ